เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ใช่ฉันหมายถึงนายนั่นแหละ ฉันมีอะไรให้นายดูด้วย ดูนี่นะ จากผลสำรวจพบว่ามี 98% ที่ไม่กดติดตาม เพราะฉะนั้นกดติดตามให้ฉันด้วยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Obby but you are a Spider เป็นแมปที่ทำให้เราเป็นไอ้แมงมุมแบบจริงๆ จังๆเลย โดยที่แมปนี้นะครับ มันคือให้เราเนี่ย Obby ไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าเราจะไปขึ้นไปจุดสูงสุดของแมปนี้ให้ได้ คำถามคือแล้วไอ้ข้างบนนั้นมันมีอะไร ทุกคนสงสัยผมสงสัย เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบในคลิปนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็
Okay.
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ขอให้ชมคลิปสนุกครับผมไอโย ตอนนี้เราก็เข้ามาในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสังเกตมาว่าคือมันจะมีทางป้ายบอกนะว่าให้เราไปทางนี้ทางนี้ แน่นอนฮะก็คือให้เราขึ้นไปจุดสูงสุดของแมปนี้ให้ได้เลย แต่เราไม่รู้นะข้างบนมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไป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  obby obby parkour gaming อุ้ยทุกคนดูแอนิเมชันในการไต่ดิ สุด ยอดเลยสมจริง ไปไปอะไรมันบอกว่าให้เรานั้นกดคลิก และเล็งไปที่นี่เราจะเป็นการปล่อยใย ว้าวฮึบ parkour gaming กายกระโดดไปฮึบ forward แปะไปไม่ออกเฮ้ยฮึบโคตรเท่กาลาเล่5 บาทมันบอกว่าให้เราคลิกนะ ไปที่ใยแมงมุมเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ ว้าวแมลงสาบทองคำงำงำงำปึ๊บอุ้ยอุ้ยปึ๊บปึ๊บคือฝ่าแมงมุมเขาแบบจะมาบ้านเราได้นะ คือเขาต้องฝึกอย่างนี้จริงนะเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นเราอย่าแบบเจอเขาแล้วอย่ากลัวเขาเลย คือเขาฝึกโหดมาเหมือนกันนะฝ่าเขาจะเป็นแมงมุมให้เราเห็นทุกวันเนี้ย คือเขาต้องฝึกอย่างนี้มาเลยเว้ยทุกคน ทุกคนดูดิ โอ้เนี่ย ชีวิตการเป็นแมงมุมก็ไม่ได้ง่ายนะ โอ้เริ่มสกายเลย นี่ ตอนนี้เรามาถึง100 เมตรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ Spider Town เฮ้ยเฮ้ยมีเมืองแมงมุมด้วย เย้อะไรวะเนี่ยเมืองแมงมุม มีแมงมุมมันออกกำลังกายด้วยเหรอวะทำไมไม่ทำทางดีๆอ่ะ เมืองแมงมุมอ่ะ ผมลองสำรวจดิมองแมงมุมมันก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลยเนอะ เก๋ว่ะนายไปไหนเราไปด้วยเพื่อน เออ อย่างนั้นแหละเพื่อน ไปไปไป เออ ไปต่อเพื่อน
Bye, have a great time.
เออ โอ้ น่าเศร้านะครับ ที่เราต้องจากเพื่อนที่เรารู้จักกันไม่ถึงนาทีไปนะฮะ กด F เพื่อประกาศไว้อาลัยแก่เขาครับ โอ้ checkpoint เนี่ยมีป้ายด้วย ป้ายบอกว่าพิซซ่าปาร์ตี้อยู่ใน500เมตร เฮ้ยแมงมุมมีการปาร์ตี้พิซซ่าด้วยทุกคนตื่นเต้นว่ะผมจะได้กินพิซซ่าของแมงมุมแล้ว ขึ้นไปกันเลยอันนี้อะไรไม่มีป้ายอ๋อ ปึ๊บ จุ๊บเลย พูดอะไรวะ โอ้โหสุดสมจริง in real life พิซซ่าปาร์ตี้อยู่ทางนี้อุ้ยตื่นเต้นแบบจริงๆจังๆไหนพิซซ่าปาร์ตี้ไหน อยากเห็น ไหน เอ้าแล้วพิซซ่าปาร์ตี้ผมอ่ะ เอ้า กูโดนเกลียด ช่างมันนะตอนนี้เรามาถึง ชั้นที่200เมตรแล้วเดี๋ยวเราลองไป ขึ้นไปต่อกันนะคือตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า มันมีทั้งหมดกี่เมตรมันสูงคือกี่เมตรเท่าไหร่ นะครับ อุ้ยมีแทมบูรีนด้วยเหรอ ฝึกความเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ในตัวคุณ และอีกไม่นานเราก็ถึงชั้นที่300ไปที่เรียบร้อยแล้วมีคุณผู้หญิงกำลังเล่น มันคือเครื่องอะไรอ่ะผมรู้แค่ว่ามันมาจากประเทศเม็กซิโก ถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ผมคุณเหมือนคนเม็กซิโกเขาจะชอบเล่นกันไอ้เครื่องเนี้ย โอเค ไปทางไหนต่อทางนี้นะจ๊ะ ป้ายนี้มันอยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงจริงๆเลยเนี่ย checkpoint เอ้ยกบ เราเป็นกบเหมือนกันนะแค่แม่เราเป็นแมงมุมเราเป็นกบก็เลยออกมาสภาพเนี้ย โอ้ยอย่าทำอะไรนะกบเราเป็นเพื่อนกันนะ เออ ไม่ได้กบ เรา นายอย่าทำร้ายเราดิกบ ว่าแต่ทำไมกบมันเกาะเหนียวแน่นเหมือนแมงมุมเลยวะ โอเค ดีแล้วกบ เก่งมากกบแล้วเราไปทางไหนต่อนี่ เหนียวแน่นเหมือนแมงมุม
Nope.
มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วมี ผู้ชายคนหนึ่งนะกำลังเอาหน้าจุ่มน้ำอยู่ อะไรเขียนว่าอะไร อ่านไม่ออกกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำด้วยคนล้มเราอย่าซ้ำนะแต่อันนี้ อยาก ทำไมก็ผมอยากซ้ำอ่ะ เนี่ยคนล้มอย่าซ้ำไง ผมตกไปผมเริ่มแต่ตรงนู้นน่ะอุ้ยเกือบไปแล้วขอโทษครับผมจะไม่ซ้ำแล้วครับผม ขอโทษครับที่ดังผมจะไม่ซ้ำคุณแล้วครับขอโทษครับขอโทษจริงๆเลยครับ นี่มันสถานที่อะไรกันเนี่ยดูมีไฟมีออร่ามีราศี ว้าวนี่มันคือสถานที่ของแมงมุมชนชั้นสูงปะ แมงมุมยังแบ่งชนชั้นอ่ะ400 เมตรโอ้ my god ตบมือสิครับตบมือครับทุกคนตบมือสิ ดูแล้วไม่ตบมือได้ไงวะ ตบมือนะทุกคนอย่ามาตบผมนะขอโทษขอร้องขอร้องขอร้องอย่ามาตบผมนะ โอ้โหผมชอบแบบนี้มากเลยมันดูแบบเหมือนผมเป็นไอ้แมงมุมในชีวิตจริงเลย
Wow.
แมงมุม in real life อะ อีกแค่10 เมตรเราก็จะไปถึง Spider Party แล้วพิซซ่าปาร์ตี้ดิ ไม่ แป๊บนึงนะทุกคนผมเอาตั้งใจแป๊บอึ๊บ อ่า อ่า เออ ไอ เอ้ยเกมดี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  ผมไม่ได้หัวเราะเลยผมจะมาหัวเราะกับเกมแมงมุมได้ไง เปิดโหมด pro player เขาสิง pro player pro player pro play pro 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 play pro player มันไม่ถึงอ่ะ โอ้ ผ่านแล้วทุกคนโอ้ฝ่าจะผ่าน เออเราไต่อย่างนี้ด้วยเออเออใจเย็นเพื่อน อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย 500 yes อ้าวไหนอะพิซซ่าปาร์ตี้ ไหนอะ โดนเกรียนรอบที่ร้าน โดนเกรียนรอบที่ร้านอะฟู้ด เอ้า ย้ายสถานที่เหรอไม่รู้ว่าผมเห็นเขาว่า move อะ อ่านไม่ออกเหมือนกันไม่นะพิซซ่าปาร์ตี้ผมต้องการตามหาพิซซ่าปาร์ตี้ให้เจอ โอเค ปีเตอร์ปาร์เกอร์เข้าสิง พิซซ่าปาร์ตี้ทางนี้ ครับผมจะเชื่อคุณรอบสุดท้ายแล้ว ปึ๊บ ไหนวะอันนี้นี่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  นี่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  นี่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 ไงพิซซ่าปาร์ตี้ เป็นไรวะคลิปนี้ <laughs> อึ๊บ เอามาเราอย่ารีบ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  อึ๊บพุดหนอ พองหนอ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราจะผ่านนี้ไปด้วยกัน เย้ เบี้ยวอะไรเนี่ย โอเคก็คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แมปนี้ถามว่าสนุกไหมสนุก นะแต่สนุกกว่าแมปนี้ก็ช่องผมนั่นแหละสนุกขนาดนี้ไม่กดติดตามได้ไง นะกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเค